มามามากินข้าวกินข้าว ใส่กางเกงขายาวเกงขายาว <laughs> มา ร่างตายเลยเลย นี่มันก็สาธุบุญคุณนั่นแหละค่ะสู่ เอาเหตุน้ำคุณที่ดอยกว่าเนาะ ว่าสั่นซะ เออมันก็เข้ามาแล้วแล้วเนี่ยมันซาแล้วแน่อย่ามาซ้อมกินน้ำคนสกปรกเพื่อที่ให้มานั่งห่วมเนาะ
ไอ้นะ
อีจ้อย
โอ้ยเอาให้มันเถาะได้ตนมัน
อืม บ่คอยบอกให้มันเป็นห่วงคอยขี้เดียจคอยเหม็น อืม
แน่แล้วต้องก็บอกกับไปไหน
จะได้บุญ ทานให้คนน่ะได้บุญกว่า
เอ้ยเอาให้มันเถาะได้ตนมัน
อืม บ่คอยบอกให้มันเป็นห่วงคอยขี้เดียจคอยเหม็น อืม
แน่แล้วต้องก็บอกกับไปไหน
กูมือในทานเขาวัดนั่นจักสิได้จักหยัง เนาะ ยังก็เพิ่นว่า ยิ่งหาผัวเจ้าหัวหาเงินกูมือนี่นะ ยิ่งหาผัวเจ้าหัวหาเงินแล้วกูมือนี่นะ ทานเขาวัดจักสิได้จักหยัง ทานให้คนที่ด้อยกว่าได้บุญที่สุดเขาได้กินอิ่ม
เอ้ยเอาให้มันเถาะได้ตนมัน
อืม บ่คอยบอกให้มันเป็นห่วงคอยขี้เดียจคอยเหม็น อืม
แน่แล้วต้องก็บอกกับไปไหน
บอกมือกระป้อจะป้อแล้วขอทาน เออเขากินนะ ถ้าบ่มีผู้ให้แล้วเขาสิกินหยังล่ะ เนาะ เขาก็ต้องให้เขาก็ต้องมีความเมตตาว่าซั่นซะ แต่ว่าให้แต่ว่าเขาก็ต้องเบิ่งว่า สถานการณ์แบบใด แม่นบ่ บ่แม่นว่าสิหวนใดหวนให้ได้เรื่องเรื่องการให้นี่ก็ได้ สมควร สมควรให้เขาจึงให้ อยู่ทางลาวนี่มีใด มีบ้านหนึ่ง เกิดมาเฉพาะคอโดยตรง บ้านนั้นถ้าเขาบ่คอนะเขาเจ็บเขาไข้เขาป่วย บ้านเขาน่ะ เขาเต็มเหล้าเต็มเนีย งัวเต็มคอกแต่ว่าอุ้มลูกไปหาขอ หู ตลาดสวรรค์ เขาขอได้แล้วก็เขาก็มาจุ่มกัน เขาถามกัน เฮ้ย ปีนี้ตัวเด็กง้อยจะโต โอ้ยเขาลุกปีนี้ เขานึกว่าท้องโต ขอได้เงินไปซื้องัวเลี้ยง เพิ่นบอกเพิ่นลุกปีนี้ฮะถึงว่าสองโตเพิ่นบอกนะอันนี้มาบอกสุฟังเลย ข้าวสารที่ขอมาได้กับบ่ได้เอามากินขาย อืม แล้วมันเห็นนั่นแหละเห็นกับตาได้ยินกับหูแล้วได้ยืนข้างๆเขานั่นแหละ อืม